วันนี้ยายลี่เข้าครัวทำกับข้าวจ้า แกงหน่อไม้ย่องน่ะน้ำจะนั่งแล้วแล้วเนี่ย นางแล้วแล้วจะแกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็ทุบแล้วต้มแล้วก็ทุบแล้วจ้ะ เตรียมเครื่อง มีตะไคร้หัวหอมแล้วก็พริก มีมะ ฟักทอง แล้วก็เห็ด อันนี้ชะอมหรือผักขา อันนี้ผักหวานบ้านเฮา ผักหวานบ้านเก็บมาไว้ยอดเพิ่นใส่ มีน้ำปลาร้าขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแม่ลิต้มแล้วได้นี่ ผงนัว เดี๋ยวเตรียมไปตั้งหม้อก่อนนะคะ หม้อเดือดแล้ว ก็เตรียมเครื่องลง มีหอมหอมมีตะ ตะไคร้แล้วก็ พริก ลงไป แล้วก็เครื่องปรุงลง น้ำปลาร้าเกลือน้ำปลา เดือดแล้วเดือดแล้ว หน่อไม้ทุบไปแล้วก็เอาลงเลย หน่อไม้ทุบแล้วก็เอาลงไปเลยหน่อไม้เพิ่นสุกแล้วเด้ เพิ่นสุกแล้ว ฟักทอง ฟักทองนี่เพิ่นสุกซาเอาเพิ่นลงก่อนลงก่อนเห็ด ฟักทอง เตรียมเห็ดไว้ที่หลัง ฝาไว้ก่อน ฟักทองสุกแล้วเนี่ยยายอลีเอาฟักทองใส่สุกแล้วเอาเห็ดใส่บัดนี้ บัดนี้เอาเห็ดลงจ้า เห็ดเอาเห็ดเห็ดลงเห็ดล่างแล้วแล้ว เห็ดล้างแล้วแล้วเอาผักลงเลย ผักชะอม กับผักหวาน ผักหวานบ้านเนี่ย เอาลงไปเลย เติมน้ำปลาร้าจักหน่อยจะบ่นัว ตามไปด้วยผงนัว ขาดไม่ได้คือผงนัว ขาดอีหยังขาดได้ว่าจะขาดผงนัว กันขาดผงนัวกินบ่ได้ ชิมก่อนสิ ขาดเกลือไปหน่อยนึง ใส่เกลือใส่น้ำปลา เติมน้ำปลาไปอีก ทัพพีหนึ่ง หอมแล้ว หอมผักแล้ว เอาหยังตะเกียบอยู่ว่าคู่กันบ่ หืม เอาไปยักอัน แกงสุกแล้วจ้า แกงสุกแล้ว หืม หอมหอมเลยเดี๋ยวนี้จะพาดูแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ยั่วๆ แกงหน่อไม้ทุบใส่เห็ด ใส่ผักชะอมเบิ่งผักชะอมแม่ลีดูหุ่น ผักชะอมเป็นกำเลย เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู โอ้ เห็นไหม น่าอร่อยไหมคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่ฟักทอง ว่าเห็ดน้ำหลาย เห็ดน้ำกรุบกริบ น้ำหลายเกินไปมันจะไม่อร่อย เสร็จแล้วจะฟักทองก็สุกแล้วปิดแก๊สเลย อืม อร่อยพอดีเลย